มีฉันอยู่ทั้งคน อย่าหวังเลยว่าจะผ่านด่านประตูเงินประตูทองอย่างฉันไปได้ ใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้วฉันอยากให้เขาเข้ามาได้ง่ายๆอ่ะ
ไม่ได้ ถ้ามันเข้ามาได้ง่ายๆอ่ะมันก็ทิ้งแกไปได้ง่ายๆเหมือนกัน
จริง
เมียจ๋าผัวมาแล้วจ้า
ดักมันไว้อย่าให้มันเข้ามาได้ง่ายๆลุย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าคุณอย่า เอ้ย อ๋อ ผมต้องเสียค่าผ่านทางใช่ไหม อ่ะ
ซองเดียวอะไรล่ะ ไม่เห็นเหรอ ว่าฉันอะมาตั้งหลายคน
นี่มึงเอาเพื่อนมาหากินเหรอ
เมียมึงอะสั่งมาเอาชนะ
ฉันไม่ได้สั่งนะ
แน่ อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้สิ อ่ะถือว่าฉันจำผิดละกัน
งั้นผมเข้าไปรับเจ้าสาว
ไม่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 เกมมันเพิ่งจะเริ่มเองเกมเริ่ม
นี่มึงจะเปิดเพลงเสียงดังไปไหนเนี่ย
เกมแรก ใช้ขนมคาบให้เพื่อนเจ้าสาว
มา เดี๋ยวกูจัดการเอง อันเนี้ยกูถนัด
อีกี้
เฮียกูไม่ถนัดละ ไม่เล่นแล้วได้ปะวะ
แล้วจะเล่นอะไร กูไปตั้งแต่สองใบแรกแล้ว แต่ขอเพิ่มห้าซองได้ปะ
โหจะอะไรอีกวะนี่กูจะหมดตัวแล้วเนี่ย
อ๋อถ้าไม่อยากเล่นกับอีกี้อ่ะเล่นกับฉันก็ได้นะ
เล่นกับอีกี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
พอได้แล้วให้เขาเข้ามาสักทีเหอะ
ไม่ ฉันจะเอาค่าผ่านประตูเพิ่ม
เฮ้ย อะไรของไอ้เชื่อมวะ ก็เจ้าสาวบอกให้เข้าไปได้อ่ะนี่มันจะปล้นกูเหรอ
เอาไปไปไปเสียเวลา
ได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงหากุญแจห้องถ้านายหามาได้อะ ก็เข้าไปเลย
กุญแจ อยู่ในห้องแต่งตัว
ฮะ
แล้ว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 
อะไรนะ อ๋อ เจอแล้วกุญแจ เออ ว่าแต่ ดอกไหนอะ
อีกี้เพื่อนที่แกเรียกมาทำไมมันป่วนจังวะ
มันไม่ใช่เพื่อนฉันนะ แกไม่ได้เรียกมาหรอ
เปล่านะฉันไม่ได้เรียก เฮ้ยนี่ใครอะ
แล้ว มึงเป็นใครอะ
อีแคะ มึงเป็นใครอ่ะ
ก็อยู่บ้านข้างๆนี่เองอะเห็นทุกคนสนุกก็เลยอยากจอยด้วย เออ กลับบ้านก็ได้
เดี๋ยว
ทุกคน รุมมัน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ